พวกสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับผมเสี่ยงที่จะโดนแฮ็กวันนี้ผมก็มีวิธีการนะครับผมตรวจสอบว่ามีใครนะครับสามารถอยากเข้าใช้งานบัญชีของเราอยู่บ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับผมเสี่ยงที่จะโดนแฮ็กนะครับผมอยู่เสมอเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะครับผมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมที่ใช้งานออนไลน์นะครับซึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็มีวิธีการนะครับผมตรวจสอบว่ามีใครนะครับสามารถอยากเข้าใช้งานบัญชีของเราอยู่บ้างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกในแอป TikTok กันก่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งการตั้งค่านะครับก็ง่ายแสนง่ายครับเพื่อนๆก็สามารถจะทำได้แล้วถ้าสมมุติว่าเรานะครับตั้งค่าแล้วตรวจเจอว่ามีใครนะครับผมใช้งานอยู่นะครับก็สามารถจะรักษาความปลอดภัยได้ยังไงนะครับเพื่อนๆงั้นผมว่าเรานะครับทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับงั้นเราเข้าไปในแอป TikTok กันเลยครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆติ๊กมาที่ ขีดเนี่ยครับผมที่โปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ เมื่อเรากดมาที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ขีดสามขีดด้านบนครับปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้ครับผมหัวข้อที่เขียนว่าความปลอดภัยครับเพื่อนๆติ๊กไปเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆให้มาดูตรงนี้ครับอุปกรณ์ของคุณครับเพื่อนๆติ๊กไปเลย ตรงนี้นะครับเขาก็จะแสดงนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้งานอยู่นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับว่าบัญชีของเรานะครับถูกเข้าสู่ระบบ ในมือถือเครื่องไหนบ้างนะครับนี่เนาะก็จะขึ้นมาให้กับเราเลยให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเฮ้ยเครื่องไหนที่มันแปลกๆนะครับที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เครื่องของเรานะครับให้เพื่อนๆทำการลบได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไปตั้งค่านะครับผมรหัสสองชั้นไว้ด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับซึ่งสมมุติว่านี่นะครับ iPhone หก Plus สมมุติว่าไม่ใช่นะครับผมก็ทำการกดลบไปอย่างนี้เลยครับปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับเขาจะทำการออกจากระบบจาก iPhone หก Plus ให้กับเรานั่นเองนะครับซึ่งบัญชีของเรานะครับผมก็จะปลอดภัยขึ้นมาระดับหนึ่งแต่นะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับผมการเปลี่ยนรหัสผ่านของเรานะครับแล้วเมื่อเราเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆมาทำการการตรวจสอบยืนยันสองระดับนั่นเองนะครับมันก็เหมือนกับรหัสสองชั้นใน Facebook นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถจะทำให้ บัญชีนะครับผม TikTok ของเราเนี่ยปลอดภัยขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตั้งค่าก็ง่ายแสนง่ายเลยใช่ไหมครับและเพื่อนๆตั้งค่าแล้วนะครับผมได้ผลเป็นยังไงตรวจสอบแล้วมีใครเล่นอยู่บ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้เนาะที่ด้านล่างใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับผมเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับมือถือก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับระบุรุ่นมือถือของเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเจอปัญหาอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็วิธีแก้ก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับแนะนำตรงไปที่ J nine ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook J nine Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ